นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพ พระศรีวชิรเมธี และพระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ ขอโอกาสพระเถรานุเถระ คณะครูบาอาจารย์ พระภิกษุสามเณรทุกท่าน ทุกรูป และขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้วันที่ 27 ธันวา 2567 เจ้าภาพในวันนี้คือ คุณอภิพร จิตแก้ว เจ้าภาพเสริม คือพระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ วัดโบสถ์น้ำดิบ พร้อมคณะศรัทธาไก่ทอดน้ำพริกหนุ่ม พระมหาเอกพล ชุตินทโร วัดเสาหิน น้ำปานะ และครอบครัวคุณหมอธีระ คุณหมอจันทนา ภูเพ็ง ไก่ทอด และขออนุโมทนาบุญแด่พระมหาโจกตะโจโจ ซึ่งเป็นเจ้าภาพถวายสังฆทานจำนวน 2 ชุด 1,000 บาท วันนี้อาตมาภาพก็จะกล่าวว่าด้วยเรื่องของทรัพย์และพร ทรัพย์นั้นมีทั้งคุณและโทษขึ้นอยู่ว่าเกิดขึ้นกับใคร ถ้าทรัพย์เกิดขึ้นกับคนตระหนี่ก็ย่อมมีโทษ โทษจากความห่วงกังวลย่อมคอยเฝ้าทรัพย์ ถึงแม้ทรัพย์มากก็ไม่ให้จึงไม่ได้ประโยชน์จากการมีทรัพย์ เหมือนบ่อน้ำที่เกิดในป่าลึกห่างไกลจากผู้คน น้ำย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่ใครๆ คอยแต่จะแห้งไปอย่างเดียว เมื่อคนตระหนี่ละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็นำทรัพย์นั้นติดตัวไปไม่ได้ หากตายในขณะจิตหวงแหนทรัพย์ จิตก็ย่อมเศร้าหมอง คอยวนเวียนเฝ้าทรัพย์ไม่ยอมไปเกิด เรื่องนี้ก็เคยมีปรากฏ ทรัพย์เกิดขึ้นกับคนตระหนี่ก็เพื่อความห่วงกังวลนี้เป็นโทษของทรัพย์ที่เกิดขึ้นกับคนตระหนี่ตรงกันข้าม หากทรัพย์นั้นเกิดขึ้นกับบุคคลผู้มีศรัทธา บุคคลผู้มีศรัทธาย่อมเห็นอานิสงส์ของการให้เชื่อว่าตายแล้วไม่สูญ ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เห็นคุณค่าของบุญว่า เป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า บุญนั้นเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ความสุขและความสำเร็จทั้งปวง การเข้าถึงฐานะของความเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีก็ด้วยอำนาจบุญเข้าถึงความเป็นกษัตริย์ ความเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ด้วยอำนาจบุญ ผู้มีศรัทธา จึงมองทรัพย์ว่าเป็นเครื่องมือในการสั่งสมบุญบารมี ติดตัวไปในภพเบื้องหน้าจึงใช้ทรัพย์เลี้ยงตน และหมู่ญาติแจกจ่ายทำทาน เปรียบเหมือน ฝนแม้ตกในที่ไกลจากบนภูเขาสูง ย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำยังแม่น้ำให้เต็ม และไหลไปสู่มหาสมุทรในที่สุดฉันใด ศรัทธาเมื่อเกิดขึ้นในบุคคลใดบุคคลนั้น รักษาให้มั่นคง หนักแน่นไม่หวั่นไหว ศรัทธาย่อมนำบุคคลนั้นไปสู่สวรรค์และพระนิพพานในที่สุด ส่วนพรนั้นคนทั้งหลายก็ย่อมปรารถนาพร ที่ทำให้ตนเองประสบความสุขความเจริญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แต่พรนั้นเลิศที่สุดก็คือ พรที่เราให้กับตนเองด้วยการคิดดีทำดีพูดดี ตั้งตนให้มั่นคงอยู่ในศีลสมาธิปัญญา อย่างนี้คือพรอันประเสริฐที่ทุกคนควรมอบให้เป็นของขวัญกับตน ถ้าเราไม่ให้พรตนเองเสียแล้ว แม้คนอื่นให้พรเรา แต่เราไม่ทำเหตุให้เกิดก็ยากที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีงาม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ย่อมปรากฏผลตามสมควรแก่เหตุ ผลไม่ปรากฏขึ้นโดยปราศจากเหตุ ทำเหตุดีก็ย่อมได้รับผลดี ทำเหตุไม่ดีก็ย่อมได้รับผลไม่ดี นี้เป็นสัจธรรม ท้ายที่สุดนี้ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ขออานุภาพ คุณพระศรีรัตนตรัยคือ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลอภิบาลรักษา ญาติโยมทุกคนทุกท่าน หากคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซร้ ขอความคิดนั้นความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุ